ให้ให้ให้มองคนเป็นคนนะ
อืมเขาเขาพูดถูก
คนมันก็คือคนมนุษย์ก็คือมนุษย์เหมือนกับเราเดะมีความเจ็บช้ำน้ำใจมีความทุกข์ มีความอ่อนโยนมีความอ่อนไหวมีความต้องการทางความรักมีความน้อยอกน้อยใจมีการต้องการความดูแลแบบอบอุ่นคล้ายๆแม่คนแม่งถูกสอนมาด้วยความอ่อนโยนตั้งแต่เกิดนะเพราะความรู้สึกแรกเราได้รับจากแม่ นั่นคือความรู้สึกแรกที่เราได้เรียนรู้ และถ้าเราลองคิดว่าทุกคนในโลกเนี่ย ท่านดาไลลามะเคยบอกว่าถึงจะเป็นแบบ terrorist ที่แย่ที่สุดก็เริ่มจากการเลี้ยงดูที่อ่อนโยนมาก่อนเหมือนกัน อ่อนโยนไม่ใช่มาจากศาสนาแต่มาจากความเป็นมนุษย์ ศาสนาเป็นแค่แบบสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ได้อย่างสงบสุข หรือทำให้เรา ขัดเกลาจิตใจในทางที่ถูก
อืม
แต่ขัดเกลาจากจิตที่เรามีอยู่แล้วนะ
อืม
มันมาจากไหนไม่รู้ตั้งแต่จุดแรก และถ้าเกิดเรายอมรับในจุดนั้นของคนที่เราเห็นทั่วไปรวมถึงตัวเราเองด้วย
อืม
เราต้องอ่อนโยนกับตัวเราเองก่อน จำเป็น เมื่อเราอ่อนโยนกับตัวเองแปลว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกก้าวร้าวรู้สึกอะไรที่มันไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
อืม
ให้ชิลโอ้ calm down
อืมอืม
เดนเราถึงเข้าใจคนอื่นได้ นี่คือลึกสุดเท่าที่จิ๊บจะบอกได้เพราะสุดท้ายเมื่อก่อนจิ๊บเชื่อในเรื่องการหา solution แก้ปัญหา
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
คือนี่ ก่อน
อืม
นี่ คือคือตัวสำคัญที่สุดเลยเพราะปัญหาที่เราพยายามจะหาทางแก้มันก็เริ่มจากนี่ไง
ก็จริง
เออและถ้าเกิดเราจัดการตรงนี้มากที่สุดนะ ภาพที่อยู่จะเห็นรอบตัว from now on คือความจริงที่สุดของชีวิตเว้ย แล้วเมื่อเราเห็นความจริงที่สุดของชีวิตการยอมรับเนี่ยมันไม่ได้ฝืนนะ
อืม
แต่มันจะเบาและโปร่ง เราจะเข้าใจทุกอย่าง